จานแรกมีขนมเค้กเท่าไหร่คะ
ห้าอันครับ
เออห้าชิ้น จานที่สองมีไหม
ไม่มีครับ
อ่าไม่ ไม่มีก็คือแทนค่าด้วยอะไรคะ
ศูนย์บวกห้าครับ
อ่าถ้าไม่มีก็คือแทนค่าด้วยศูนย์ อ่าโจทย์อันนี้ครูแมวก็เลยตั้งโจทย์ว่า จานแรก มีขนมเค้กห้าชิ้น จานที่สองไม่มีขนมเค้ก รวมมีขนมเค้กเท่าไหร่ มาโจทย์ถามว่ารวม เดี๋ยวก่อนหนูต้องดูโจทย์ก่อนค่ะ หนูจะได้เข้าใจเดี๋ยวไปเจอโจทย์ข้างหน้าไม่เข้าใจ นะตอนนี้ครูสอนเรื่องโจทย์ก่อนหนูต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะคะ จานแรกมีขนมเค้กห้าชิ้น จานที่สองไม่มีขนมเค้ก รวมมีขนมเค้กทั้งหมดมาโจทย์ไม่ได้บอกตัวเลขเราเลยบอกแค่เลขห้าตัวเดียว กับคำว่ารวมซึ่งโจทย์อยากรู้ว่า รวมแล้วมีเท่าไหร่ คำว่ารวมคือการอะไรนะคะคำว่ารวม
บวกแล้วรวมกันห้าครับ
ไม่ใช่กูถามว่ารวมหมายถึงอะไรคะ
บวก
อ่ารวมหมายถึงบวก อ้าวห้าบวกกับอะไรคะ
บวกกับศูนย์ครับ
ทำไมหนูบอกว่าเป็นศูนย์น่ะหนูมาจากตรงไหนคะศูนย์
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มี
ไม่มีครับ
อะไรไม่มีคะ จานที่สองไม่มีขนมเค้กใช่ไหมคะ อ่าคำว่าไม่มีขนมก็แปลว่าเป็นศูนย์ดังนั้นโจทย์กำหนดเลขให้เราตัวเดียวเราก็จะรู้ได้ว่าอีกจานหนึ่งตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์เพราะมีคำว่าไม่มีนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ว่ายังไงว่าเอามาบวกหรือลบ มันก็จะมีคำว่ารวม ถ้าเจอคำว่ารวม กับว่าทั้งหมดนักเรียนคิดได้เลยว่าเราจะต้องเอามาบวกนะคะก็เลยได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าห้าบวกกับ ศูนย์ ห้าบวกกับศูนย์ได้เท่าไหร่คะ
ห้าบวกกับศูนย์ได้ห้าครับ
อ่าเยี่ยมมากค่ะ
หนึ่งหกแล้วก็อะไร
หกแล้วก็เจ็ด ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็ไม่ต้องระบาย สองบวกสาม เป็นเท่าไหร่
เอาสามไว้ใน
ก็ได้ สามสิ
เอาสาม หกครับ
อ่าถูกต้องค่ะอ้าวน้อง คิมข้อสองได้เท่าไหร่คะ
ได้ห้าค่ะ ได้ห้าครับ
อ่าเยี่ยมมากเดี๋ยวนะให้เพื่อนตอบก่อนเบลล่าข้อสามค่ะ
ศูนย์บวก หนึ่งได้หนึ่งค่ะ
เก่งมากค่ะน้องก้าวน้องก้าวทันไหม น้องก้าวข้อสี่ค่ะ
ครูขา
จ๋า
หนูเปิดไม่ทันนะคะ
หน้าเจ็ดสิบเก้าค่ะเจ็ดสิบเก้าอ่าไม่เป็นไรเปิดเจ็ดสิบเก้าก่อนนะคะอ้าวใครจะช่วยน้องเก้าข้อสี่ตอบเท่าไหร่คะน้อง คิม ข้อสี่คิม
แปด แปดห้า
ยี่
ค่ะ
อ่าเยี่ยมมาก ข้อห้าหนาน หนานข้อห้าครับ หนานหาไม่เจออีกแล้ว
เก้าครับ
อ้าวเบลล่าข้อหก
บวกศูนย์ครับ
ครับผมเบลล่าข้อหก
สาม
เยี่ยม
สามบวกศูนย์ครับ
ตอนนี้ครูถามเบลล่าครับหนานอ่าอ่าต่อไปเก้าทันหรือยัง
ทันแล้ว ทันแล้วค่ะ
อ่าเก้าตอบข้อเจ็ดครูค่ะข้อเจ็ด
ศูนย์บวกสองค่ะ ได้สองค่ะ
เยี่ยมมากเลยหนูอยู่ในรถเหรอเดี๋ยวเวียนหัวแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าวเดี๋ยวเวียนหัวแน่